ครูเหรียญนะคะพาเด็กปวส2มาลูก เด็กปวส2เนี่ยเข้ามาเพิ่มอีกคนหนึ่งละ เด็ก เป็นผู้ใหญ่แล้วลูกปวส2อนุปริญญาอีก6 เดือนก็จะจบ ทีนี้เรื่องราวมันมีอยู่ว่า พ่อของโจ้นี่เสียชีวิต ครูเหรียญก็เลยว่ามาขอ แม่ผอ.ออกไป ทีนี้ครูสิงห์นี่เป็นครูประจำชั้น ก็เลยมาตกลงกันว่าจะใช้รถตู้1 คันเพราะมันห่างจากที่นี่ประมาณ40 กิโล ไปกลับ80 40 กิโลถือว่าไม่ไกล นะคะ ก็ ทั้งปาล์มทั้งไอซ์แซนด์วิช ทั้งอะตอมทั้งเซฟทั้งเปรม ต้องดูแลกันเข้าใจไหมลูกเอ็กด้วย เซก เจ้าแทนตัวปัญหาเนี่ยพี่คิง เรียกพี่คิงมาตั้งแต่เข้าปีหนึ่งตั้งแต่อายุ15 ขวบโอ้15 ปีพูดให้มันเล็กเฉยๆก็ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยใหญ่กว่าเพื่อนในสนามนะ ทีนี้แม่ตกลงว่าอย่างนี้นี่ ลูกๆ แม่ตัดสินใจให้ว่าพรุ่งนี้ 11 โมง ใช้รถตู้วิทยาลัย1 คัน ไอ้ผู้หญิงคนเดียวเห็นดีกับแม่ไหมนี่ เนาะ เห็นดีกับแม่ด้วยใช่ไหม แล้วก็ทั้งปาล์มทั้งแซนด์วิชทั้งอะตอมทั้งเสก ทั้ง แทน ทั้ง เอ็ก เซฟ พี่คิง เอาตามนี้ เราต้องไปแสดงความเสียใจไปในนามวิไลไปในนามตัวแทนแม่ เงินใส่ซองเดี๋ยวแม่จะใส่ให้เองแล้วพวกเราก็ต้องมีน้ำใจสมทบที่ตัวเองไม่เดือดร้อน นะคะต้องไปแสดงความเสียใจกับโจ้ไม่ใช่ว่า โจ้เสียพ่อบังเกิดเกล้าเนี่ยโอ้ยลูก เขาบอกว่า เสียแม่เหมือนแพแตก เสียพ่อถ่อค้ำพายหัก ขณะที่พายเรืออยู่เนี่ยอยู่กลางทะเลน้ำเชี่ยวเนี่ย ถ่อเห็นถ่อคนจีนยาวๆเป็นไม้ไผ่ไหมก็เรียกถ่อ หักขาดสะบั้นเลย มันก็เหมือนลอยคว้างอยู่กลางทะเลเลย ฉะนั้นกำลังใจสำคัญที่สุด ลูกๆจะต้องไปปาล์มก็ต้องให้กำลังใจเพื่อนทีนี้แม่บอกว่าไปถึงเที่ยงแล้วก็กลับมาสักบ่ายโมง ก็ไปสักนั่งอุ่นๆสัก1 ชั่วโมงกับเพื่อน ตกลงตามนี้นะคะ ตามนี้ไหมแซนด์วิช อะตอม พี่คิงว่าไงลูก เซฟว่าไงเปรมว่าไง ตกลงตามแม่ว่านะคะให้กำลังใจสำคัญที่สุดถ้าเรื่องการพลัดพรากจากกันและไม่มีวันเจอกันอีกเลยนี่เขาเอาเข้าเตาเผาแล้วเหลือแต่เถ้ากระดูกมันคือความเจ็บปวดรวดร้าวของชีวิตที่สุดแต่ทุกคนต้องเจอ นะลูก ทุกคนต้องเจอโตแล้วนี่ไปเป็นตัวแทนแม่เข้าใจไหมคะปวส2แล้วอนุปริญญานำโดยครูสิงห์นำโดยครูเหลียงและยังมีครูกีตาอีกหนึ่งคน ไปเป็นตัวแทนแม่ ให้กำลังใจเพื่อน แล้วภาพออกมาต้องดีไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม นะคะการให้เกียรติกัน ลูกจะต้องไปให้กำลังใจเพื่อนแม่ตกลงตามนี้รถตู้1คัน ของเอารถวิไลไปแล้วก็ครู3คนพวกเราก็ที่นับกันไว้นี่12คนก็เป็น15คนรถตู้1คันพอดี นะคะรถตู้1คันพอดีตกลงตามนี้นะคะลูกนะคะตามนี้นะคะดีมาก ทีนี้ น้อยไม่ต้อง